ไม่ได้แล้ว หาเด็กแล้วหาเด็กแล้ว โอ้มีส้นแล้วโอ้ยส้นใหญ่บ่จ้างไปเฮ็ดงานเนาะใหญ่ที่จ้างไปอย่างอื่น เอ็งจ้างชั่วคราว ชั่วคราวหรือค้างคืน
ส่งข่าวครับ
ชั่วคราวค้างคืน
ได้ยาละร้อยเนี่ยลูก ใส่กระเป๋าได้เป็นพัน
นั่นมันกินแล้ว
โอ้ยบ่ยากยากอยู่
อ๋อแล้วผู้ใดเอาให้เลยน่ะคือบ่ให้ค่อยเลย
ครับในตอนนี้ก็ขอเชิญนะครับ ท่านนายกเฉลิมโยธามาพร้อมกับคณะบริหารนะครับ แล้วก็ท่านสจแดงวงศานะครับ พร้อมทั้งประธานสภานะครับท่านวิษณุกุจพันธ์นะครับ และ ท่านกำนันสาวสืบและผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทุกท่านนะครับ เชิญมอบรางวัลให้กับสาวงามทั้ง 17 ท่านด้วยนะครับ เชิญครับ
ในรถ
จะกลับตอนไหน
นอนในรถตอนนี้แหละเสร็จแล้ว
พาลูกไปลอยกระทงก่อนง่วง
หมอลำอยู่เด็
จะกลับกับลูกก่อนก็ได้
อ๋อนะกำซาวนะ เออ นั่นดิ
ไหน
อยู่ข้างหลังเลยพี่โอเล่อันพี่อันอะไรเนี่ยอาจารย์อะไรนะ
รถอยู่ไหน เสร็จแล้วโทรเรียกนะไปลอยกระทงกับลูก แล้วพ่อก็พาลูกกลับ
นี่ก็งาม บ่
กลับบ้านสิลูก เอ้า โอ้ย
บ่ได้จะไม่ไหวแล้ว
นายกคือว่าเป็นตายังโดนจะขึ้นปันไดกันที่บ่ไหว
บันไดก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยเอา ได้บ่สมัยนา
ค่ะขอเชิญท่านนายกนะคะมอบรางวัลให้กับสาวงาม หมู่ เรียงตามลำดับเลยค่ะ
บ้านของเรา โอ้ปีนาอยู่บ้านเราปีนาอยู่บ้านบ่ค่อยน่ะ วันนี้แม่น้ำสวยเนาะ
โปรโมทอีกแล้ว
เจ้าอยู่สะพานนะมันที่ลอย
โอ้ยบ่กล้าไปยืนอยู่สะพานยัน
เป็นหยังอ้ายอย่ามา
โปรโมทยืนอยู่สะพาน
เจ้าอยู่สะพาน อันนี้คนเราเจ้าไปลอยกระทงพวกเจ้ามาล่องลงไปตัว
ยายส้ม จะเบิ่งหัว
ว่าอยู่สะพานโยนลงเลยแหละครับผมเอาหนู พวกโตท่านบ่ติดให้ใหญ่20 บาทแดง
ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสาวงามทั้ง 17 คนนะครับทั้ง 17 ท่านสวยไหมครับ สวย ยังคือแพลวแต่ครับผม ลอยกระทงเหรอเมอยแห้งบ่ครับหรือจังไหนครับ
บ่ไม่แต่มวน บ่แม่น ได้เบิดได้เบิด คันแม่นบ้านค่อยนะ ก็ม่วนกว่านี้ บ้านบ่ค่อยมีฮอนระบงสบาน
โฆษณาแล้วบ่เพลงนั้นท่านเป็นที่นาง ว่าได้ผู้ใดเนี่ยโอ้ยายนู่นนะ
สาวกบสาวนวล
เออสาวนวลสาวนวล สาวนวลเป็นระวงสาวบ้าน
สาวไทยก็สาว
เอาสุดไล่ดอกสาวหนู
อ๋อหนูใหญ่ๆน่ะ
เอาหนูใหญ่ๆ
ไปวัดได้
เนี่ย พอได้ตื่น พอได้ตื่นนะครับ เห็นเมื่อกี้เห็นนั่งหาว
คันไปฐานนี่หนูที่อย่าตรง
ที่จะต้อง มันมียุติ
มี
หลังจากที่มอบรางวัลเสร็จนะคะ ก็จะมี วงดนตรีนะคะ หมอลำนะคะ อย่าเพิ่งกลับกันนะคะ
ถ่ายยาวพร้อมกันเนาะ อีกจังหน่อยสีได้พามวนแล้วบัดนี้
แล้วยังสิกลับ ก็ได้ยาวอยู่ นอนถ่ายอยู่นี่แล้ว เจ็บตู้ซอยเจ็บตู้ลำโพงซอยรถด้วย
โอ้ย คันไป
ครับขอเชิญนะครับ ท่านสทนะครับ แล้วก็ คณะบริหารทุกท่านนะครับ เชิญขึ้นมาข้างบน รับมอบ รางวัลให้กับน้องๆด้วยนะครับผมเชิญครับ
ร่วมถ่ายภาพกับสาวงามทั้ง 17 ท่านนะคะ
แต่โสดด้วยยาย ยาย ยาย จะโสดทั้งหมดจ้า เอาโสดแต่บ่โสดฟังใจนะ โสดกันที่โสด
กูนะ
ไปส่ง
เอาหมอนวดบ่
นวดคนเดียว แก่นี่หรือไง คนนั่งเลี้ยงกันนี่แหละเรียกเพียโสดแต่บ่โสดเนี่ยโสดอยู่แต่บ่โสดก็ฟังแล้วมัน
หมอนวดบ่เนี่ย เพิ่นเอาหมอนวดบ่
เอาหมอนวดคนนี้
นวดเค้กเนี่ย
หมอนวด
หมอนวดนี่
ยังไง
หมอน้
นวดให้แม่ได้ยังแม่ให้แม่ก่อนนะ เอาชั่วคราวแล้วพรุ่งนี้มาทำงานก่อน
บักไอ้ ยาย ว่าบักไอ้ไม่ตาไว้เอาไว้ก่อนนะ ว่ามันสิมักผู้ใดมันจะสอนบ่ได้เนี่ย มีแต่พวกตายเบิดอย่ามา ตายเนี่ย โอ้ยทดลองงานก่อนโอ้ ผู้ใดสิมาทดลองงาน เย็นตอนก็เป็นงาน กินไผ่ให้เราทดลองงานกันได้ไทยทดลองงานไทยเอิ้นแม่ได้เป็นเขาเอิ้นว่าแม่เป็นคนโอ้ยบ่ผ่านชนะบ่ผ่านแม่ยายแล้วเนี่ย
เอา ไอ้เชี่ย
พวกเจ้าทดลองงานแล้วชื่อเอิ้นผู้นี้เป็นแม่เอิ้นว่าแม่ยาได้บัดที่นี่
อี
ยาใหญ่เลย
อีญาใหญ่เลย
ลูกก็มาทุกคนเนาะ ยายทดลองงานตรงนี้ ตะกี้เป่าเราบ่มักยายนวลบ่ ไปค่ายข้องเงินเหรอขอชาติที่เชียงคานนะรอบ่มักยายนวลที่ยายนวล
แล้วมัน
บ่แม่นตั้งแต่เฮาบ่ทันได้ลูกขนาด
ตามันขาด
อย่าว่าเสามากอย่าว่าเสามาก
ไม่คือบ่พอกันเทียเดียว
เข้าไปทำงานแล้วก็ไม่ได้กลับมา
บ่ไม่คือไม่แต่สมัยเป็นสาวแต่สมัยใหญ่เป็นสาววะเป็นสาววะ ใหญ่ไปค่ายพวกของชาติที่เชียงคานผู้เบาบ่มักโลโล
เดี๋ยวนี้เป็นใหญ่แล้ว
ปากบ่ออกเลยมัน หนูนั่งกอดคอฟัง
เลยโคมนะ โคมลอย โคมลอยไปแล้วครับ
โอ้ยบ่ได้ยาวนะฮะมันกลับที่นี่
ยากจะเอาบ่ยากแต่ต้องเพื่อนไปได้ เอารถยังมาทางเนี่ยเขาสิยาวหนาห้านทุ่มนึงสิเมียบ้านนะ
นะครับมองกล้องนะครับผมทีนี้มองกล้องนะครับ ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9นะครับ
เอาวันหนึ่งยายไทย
พร้อมกันนะครับ ยิ้มพร้อมกันนะครับ
ยายก็ได้ ยายรักษาไปส่งยายอยู่ แม่ยายเสียไปส่งยายอยู่
แบตเบิดโอ้ย เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อ ผมรับอยู่
ครับเรียนท่านสจแดงท่าน ประธานสภาท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นท้องที่ทุกท่านพี่น้องเจ้าตำบลเอราวัณที่รักทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องเจ้าตำบลเอราวัณที่รักทุกท่านที่ได้ร่วมกิจกรรมประเพณีลอยกระทงในมื้อนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวของทุกฝ่ายนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโรงโม่ทั้ง3แห่งนะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อที่จะให้เฮาได้รักษาประเพณีวัฒนธรรมลอยกระทงนะครับกับมื้อนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในช่วงนี้นะครับพี่น้องอย่าฝากกลับนะครับมื้อนี้ก็สิมีดนตรีของกำเศร้านะครับเล่นจนฮอด6 ทุ่มนะครับเพื่อให้พี่น้องเฮาได้มีความสุขนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้านะครับก็คงสิจัดให้ พี่น้องเขาได้สนุกสนานมากขึ้นกว่านี้นะครับ ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านครับ ก็บ่ท่านปิดนะครับ เพราะว่า6 ทุ่มค่อยสิปิดเนาะก็ขอให้พี่น้องได้มีความสุขกับวงดนตรีกำเศร้าต่อไปครับกราบขอบคุณมากครับ
กบกบกลับน้ำนี่เด้อ กดพอสิกลับบ้านก่อน
กลับกับยายโอ้กลับกับยาย
โอเคครับ
น้องเจ๋งเนี่ยรถกลับรถเจ้าของ เจ้าของกลับ
สิพา